สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสข่าวเราเท่ EP ที่ 85 นะครับผมก็ EP นี้นะครับทุกคนพี่เป็นแร้งแกรนแต่งตัวสายเติมไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่ง EP นี้นะครับเราเป็นแต่งตัวสายเติมทั้งชุดเลยเนาะก็เป็นชุด EVO ที่แพงที่สุดทั้งนั้นเลยนะครับจากทรงผมนะครับยันรองเท้านะครับจะเป็นชุด EVO ที่แพงที่สุดนะครับอย่างต่ำนะครับตอนนี้ครับที่แต่งตัวอยู่ตอนนี้ก็ 30,000 เพชรเลยนะบอกเลยว่าแพงสุดๆนะครับแล้วก็ครับวันนี้ครับไปเป็นแร้งแกรนเช่นเคยเลยนะครับตามนี้เนาะแล้วก็ครับตอนนี้ครับพี่เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับเป็นคนหล่อคนหนึ่งนะบอกเลยว่าชื่อโคตรเฟี้ยวครับแล้วก็ตอนนี้อยู่แร้งแกรน5ดาวนะครับแต้ม 9,400 นะครับแล้วก็ครับสำหรับวันนี้ครับท่าทางก็จะมีตามนี้เลยเนาะก็ท่าทางแพงๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็มีเป็นท่า AK มังกรนะครับนี่นะครับโคตรเฟี้ยวเป็นท่า skin ปืนนะครับที่ขาดไม่ได้เช่นเคยนะครับแล้วก็ครับมีท่าสกานี่ไม่ใช่ท่าสกาดิอันนี้เป็นท่า PT0 นะครับแล้วก็ครับมีท่าสกานะครับนี่นะครับคือท่า skin ปืนครบนะครับแล้วก็ครับมีเป็นท่าถ่ายแร้งแกรนเนาะแล้วก็ท่าปักธงครับแล้วก็ครับหลักๆเลยก็คือขาดไม่ได้ครับท่าให้หัวใจครับเอาไปให้สาวเนาะบอกเลยว่าแต่งชุดนี้สาวรักสาวหลงแน่นอนนะครับเพราะว่าโคตรหล่อเลยเนาะแล้วก็ครับวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ครับพี่จะโดนด่ากันดีหรือเปล่าตรงนี้ก็อย่าลืมลุ้นกันด้วยนะครับแล้วก็ครับไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าไป let's go นี่อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับจุ๊บๆไปทุกคนไปปักธงเลยไปนี่ let's go บึ้มโหหล่อเท่ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับแต่เราจะเริ่มไปหาผู้สาวดีกว่านะแต่ดูเหมือนว่าผมจะเจอเนื้อคู่เลยฮะให้หัวใจเนื้อคู่ไปทีนึงครับนี่นะครับเนื้อคู่เนื้อคู่นะครับลองคิดชื่อหน่อยละกันนะครับชื่ออะไรวะเนี่ย เอ็มซอแซดอ๋อให้หัวใจหนึ่งอีกหนึ่งทีครับนี่นะครับถามก่อนชื่ออะไรชื่ออะไรนี่ถามชื่อก่อนแล้วกันนะชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรวะแล้วก็ ต่อยมวยหนึ่งทีครับต่อยต่อยต่อยโจ๊ะโจ๊ะฮะเนื้อคู่เนื้อคู่ฮะนี่เนื้อคู่นะครับโอ้โหเขากดท่านี้มาให้ในผมหนึ่งทีครับแบบตรงตีนะชื่อเอ็มเอ้ยมา กับใครนะครับแหมน่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายวะมากับใครวะคนหลังเหรอเอ้ยมากับด้านหลังเหรอไม่รู้แน่น่าจะมาคนเดียวมั้งนี่ให้หัวใจไปอีกหนึ่งทีครับนี่น่ารักเฮ้ยแหมหล่อเท่ไหมเฮ้ยผมหล่อไหมถามก่อนผมหล่อเท่ไหมเออนะผมหล่อเท่ไหมนี่นะฮะแล้วก็ให้หัวใจอีกหนึ่งทีครับแหมน่ารักแน่นอนน่ารักนะฮะน้องอายุเท่าไหร่วะเฮ้ยอายุเท่าไหร่ดีกว่านะถามอายุ หล่อเท่จ้าอายุเท่าไหร่หรอนี่นะครับอายุเท่าไหร่หรอน่าจะประมาณ19นะ19แหละพนมมือไปหนึ่งทีฮะนี่นะขอมุดขอมุดขอมุดนี่ขอมุดอ่ะอายุ16โอ้โห ต่ำมากนะฮะต่ำแบบต่ำกว่าที่เราแบบอันนี้ไว้มากเลยนี่พนมมือเขาหน่อยละกันนี่แอคหล่อเท่แหมหล่อเท่นะครับหล่อเท่ทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็มาแล้วก็นี่สกาสกาสกานี่น่าจะมีแหละนะทรงนี้นี่ของจริงของจริงเดี๋ยวปักธงมาด้วยบ่นี่ปักธงมาด้วยบ่นี่นะฮะแล้วก็ AK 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 ไปหนึ่งดอกฮะ AK ไป มีไหมมีไหมมีไหมน่าจะมีมั้งไม่แน่ใจนะฮะไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับให้หัวใจหนึ่งทีครับนี่ย่อครับแล้วก็ขอมาโคมหนึ่งทีครับอันแน่หล่อเท่ครับแล้วก็AK AK นี่ AK ไปหนึ่งดอกครับเขาไม่มีหรอน่าจะไม่มีครับก็ฐานแรงแกมหนึ่งทีครับทุกคนครับมาทุกคนครับเดี๋ยวเราขอเว้นระยะห่างปักธงนิดนึงนะทุกคนครับมาปักธงตรงนี้แหละทุกคนครับนี่เฟี้ยวเลยมานี่นี่นี่นะขอเซตมุมนิดนึงฮะมาทุกคนครับปักธงเลยดีกว่าครับมาหนึ่งเอาเขาไม่นิ่งหรอไม่นิ่งได้จัดให้มาตรงนี้อยากได้มุมนี้ไหมอยากได้มุมนี้ทุกคนครับมาหนึ่งสองสาม นี่หล่อเท่หล่อเท่คนหล่อเขาเท่นี่แหมเขาแอคกับเราด้วย ย่อต่อฮะแล้วก็ถามนี่อีกครับต่อยมวยครับเนี่ยถามก่อน อยากมีหวานใจดีกว่านะอยากมีหวานใจอะไรเงี้ยอยากมีหวานใจ <laughs> แล้วก็เตะหน้ามาหนึ่งทีอ่ะแปะเข้าให้นะฮะแล้วก็ กดถ่ายแรงแกนไปหนึ่งดอกครับนี่หล่อเท่แล้วก็อะไรดีครับ กดท่าไหนให้หัวใจครับอันนี้รอสุดยอดพี่ว่าสั้นนะฮะร้องสุดยอดพี่ไปทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าห้องนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละนะครับไปทุกคนครับเปลี่ยนห้องกันไปปิ้วเปลี่ยนห้องกันนี่ถ่ายแรงแกนแล้วก็ปักธงมาอีกหนึ่งดอกครับบึ้มไปทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้สาวดีกว่านะห้องนี้ครับสาวเยอะอยู่เนาะเดี๋ยวเราไปหาใครดีครับมีแต่สายเติมมาครับดูดิตรงนี้มี2สาวอยู่ครับแล้วก็ครับตรงนี้มี1สาวครับให้หัวใจสาวมาหนึ่งทีแล้วกันนะครับนี่ให้หัวใจสาวมาหนึ่งทีครับขอคลิกชื่อดูหน่อยละกันชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะเอาคลิกไม่ได้อ่ะนะเอาดูชื่อไม่ได้ชื่อนามิวิน่ารักนะครับพิมพ์ไปหน่อยนะฮะน่ารักนะครับน่ารักนี้นะฮะน่ารักนะครับเรามาย่อตรงนี้ดีกว่านะครับสาวๆตรงเนี้ยย่อๆหน่อยละกันครับนี่นะครับให้หัวใจสาวมาหนึ่งทีครับนี่นะฮะเอ้ยโคตรเฟี้ยวนะครับแล้วก็ย่อคนนี้หน่อยให้หัวใจหน่อยฮะให้หัวใจนี่นะฮะน่ารักนะครับแหมโคตรเฟี้ยวแล้วก็ต่อยไปทีนึงนี่นะครับสาวแรงแกนซะด้วยฮะทุกคนครับแหมเจอสาวแรงแกนนี่โคตรเฟี้ยวไม่ได้หล่อเอ้า อย่างของมันวะเอ้า อะไรของมันวะ เฮ้ย เย็ดรู้แล้วว่าแรงแกนะฮะแต่ว่าไม่สมควรทำอย่างนี้เด้อนะแม่ไม่ได้หล่อเฮ้ยไม่หล่อเฮ้ยบอกก่อนมองไปทั่วก็ไม่เอาไม่หล่อโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวมันพิมพ์ไม่ได้ทุกคนสักครู่ฮะเดี๋ยวถามก่อนฮะไม่หล่อ หล่อไหมนะหล่อไหมดีกว่านะหล่อไหม <laughs> โอ้ยพิมพ์ผิดนะหล่อไหมอุ้ยอะไรอ่ะหล่อตายวะซ่านนะฮะร้องจัดเลยฮะนี่แน่แหมต่อยมวยไม่ได้ตึง ใช่ ตัวเอง ตึงมากมั้งนี้ตัวเองตึงมากมั้งนะฮะโอ้โหร้องเตะหน้าแม่งทีฮะนี่นะฮะโอ้โหแหมมันต้องเซ็นเซอร์กันบ้างแหละชื่อนะฮะแหมไม่ได้เซ็นเซอร์นี่แบบอยู่ไม่ติดฮะเดี๋ยวเรากดท่าไอเคมหนึ่งดอกก่อนแล้วกันนะครับนี่นะสาวสายเติมด่ากูว่าไม่ได้หล่อเฉยโอ้โหโคตรเฟี้ยวนะฮะแหมพี่หล่อไหมน้องๆเนี่ยชุดนี้ไม่ได้หล่อพี่ว่าพี่หล่อนะอะไรวะมันพิมพ์ว่าอะไรนะฮะเฟี้ยวหรอ เฟี้ยวหรอสาวนี่นะเฟี้ยวหล่อสาวนี่แหมแอคด้วยว่ะไม่เอาขี้แอคค่ะโอ้โห แม่แต่ผมแบบผมหล่อนะเอ้ยเดี๋ยวผมจะมอบทำไมวะเนี่ยนะครับเดี๋ยวบอกก่อนแต่ว่าผมหล่อนะนี่นะของจริงนะแต่ว่าผมหล่อนะบอกก่อน แต่ว่าผมหล่อนะนี่แต่ว่าผมหล่อนะเอาดิแต่ว่าผมหล่อนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแรงแดงด้วยนะฮะเดี๋ยวเราถ่ายแรงแกนไปหน่อยแล้วกันนะครับนี่เราก็แกนนะนะแหมโดนสาวดุอย่างนี้แหมเฟี้ยวเหรอมาถ่ายแรงแกนขิงกันไปก่อนนะทุกคนครับมาเดี๋ยวเราปักธงอัดหน้าแม่งเลยทุกคนครับมา1 2 3
Ass keep it jiggling, motherfucking wiggling.
โอ้โห ร้องแกนคิวเดส2แม่อย่างตึงฮะนี่คิดว่าเฟี้ยวเหรอสาวนี่เตะหน้านี่เตะหน้าฮะเนี่ยขอเซ็นเซอร์หน่อยแล้วกันนะครับชื่อนะครับเอิบนะฮะกูแรงแพท <laughs> แล้วก็นะครับผ่าปักธงไปอีกหนึ่งดอกอย่าแอคค่ะเฮ้ยผมหล่อไม่สนใจหรอเนี่ยผมหล่อไม่สนใจหรอ ไม่ได้เท่ผมหล่อไม่สนใจหรอนี่ <laughs> เงียบเงียบทำไมหรอเงียบทำไมอ่ะไอ้ไม่สนใจเป็นแฟนผมหรอบอกก่อนไม่สนใจ สนได้หรอ <laughs> เป็นแฟนผมหรอนี้มีแฟนยังว่าสั้น <laughs> อ๋อแม่งไวนะพวกมึงเนี่ยไวนะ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 โอ้มุดว่ะมีคนนึงมามุดเลยฮะทุกคนครับร้องนี่เป็นได้หรอ <laughs> เหมาหมดก็ได้นะนะครับเหมาหมดก็ได้นะสาวเหมาหมดก็ได้นะสาวนี้ <laughs> โอ้โหไวเชียวพวกเธอนะฮะโอ้ ไหวเหรอว่าสั้นนะฮะโอ้ร้องเกิน <laughs> กูยังชอบมาว่าสั้นเอ้ยทำไมกลับหน้าไวจัง <laughs> ทำไมกลับหน้าไวจังนะฮะนี่ทำไมกลับหน้าไวจังอ่ะเอ้ยไวจังเมื่อกี้ยังด่ากูอยู่เลยฮะ ส่งเสียงดังรับหนักแฟนแป๊บปะคะโอ้ ร้องเอ้ย เมื่อกี้ยังด่าผมอยู่เลยนี่เอาดิเมื่อกี้ยังด่าผมอยู่เลยอ่ะ <laughs> อะไรของสาวมันวะนี่ถ่ายแรงแกนอีกทีนึงครับแล้วก็พนมมือแหมชงตึงฮะทรงตึงฮะ ทำทรงเฟี้ยวเนี่ยแต่ว่าเลี้ยวมาหาพี่เปลี่ยนใจนึกว่ามันมีธงว่าสั้นโอ้โหเกินนี่ปากไว้อีกทีนึงของแท้บอกเลยนึกว่ามันมีธงด้วยเฮียโอ้โหผมไม่อยากพูดอ่ะมันมีคำนึงที่ผมอยากพูดมากตอนนี้แหมพูดไม่ได้ครับ <laughs> โอ้ให้ไปคิดกันเองนะผมแถมคำว่าดอกไม้ไปให้หนึ่งดอกฮะโอ้โหจีบได้ไหมขอโทษร้องโอ้เกินโอ้เกิน ทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องเดี๋ยวห้องนี้ผมไม่อยากเจอคนแบบนี้ไม่อยากเจอผู้สาวแบบนี้ มันแบบรู้สึกยังไงไม่รู้ไปแล้วไปดีกว่าไปดีกว่าเจอสาวแบบนี้ <laughs> ไปดีกว่าเจอสาวแบบนี้ไปทุกคนไปเปลี่ยนห้องกันดีกว่าไปทุกคนครับเปลี่ยนห้องกันปิ้วไปเปลี่ยนห้องกันปึ้มแล้วก็แรงแกนไปหนึ่งทีปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้สาวดีกว่านะห้องนี้ครับคนเยอะอยู่เนาะเดี๋ยวเราไปหาใครดีครับไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่ครับแต่ว่ามีแต่พวกสายไฮไลท์อะไรเงี้ยดูดิโอ้โหแม่หล่อเท่กันแต่ละคนนะครับเดี๋ยวเราไปหาใครดีครับเฮ้ยเดี๋ยวเรามาย่อผู้สาวคนนี้ดีกว่านะครับหน้ากากมาเราเลยอ่ะให้หัวใจเขาไปหนึ่งทีครับชื่ออะไรวะขอคลิกชื่อดูหน่อยแล้วกันนะครับ เลิฟขวานเนาะเลิฟหวานเหรอชื่ออะไรวะเนี่ยไม่รู้นะครับอ่ะให้หัวใจหนึ่งดอกครับแล้วก็นี้ครับแล้วก็ขอ dance ไปหนึ่งทีครับขอ act ดีกว่านะอยาก act กับห้องนี้อยาก act กับผมอยาก act กับห้องนี้แหมผมอยากหล่อเท่อยาก act อะไรเงี้ยแหมหล่อๆเท่ๆครับชื่อก็แบบคนหล่อคนนึงแล้วอะไรเงี้ยแบบเราต้องหล่อเท่เข้าไปอีกเนาะแล้วก็ขอ AK ไปหนึ่งทีนี่นะครับมีแต่สายไฮไลท์อะดูดิแบบมีแต่สายไฮไลท์ล้วนเลยอะห้องนี้แหมแปลกๆนะแหมเดี๋ยวเขาจะมาโถมผมปะเนี่ยถ้าผมปักธงไปเนี่ยแล้วก็ขอสกาหนึ่งทีครับนี่มาว่ะสกามาว่ะเย้สกามาว่ะทุกคนเอาแล้วนะครับสกามาแล้วครับยังไงให้ต่อครับแล้วก็ ขอให้หัวใจหนึ่งทีครับเขาจะให้หัวใจตามเราไหมนะ ให้ไหมให้ไหมให้ไหม ไม่ให้วะทุกคนโอ้โหปักธงแหมยุยงให้เราปักธงจริงๆเนี่ยเป็นยังไงมาเนี่ยมาทุกคนครับเดี๋ยวเราปักธงแอคกับเขาก็ได้นะเนี่ยขอเว้นระยะห่างนิดนึงนะเนี่ยเดี๋ยวติดโควิดนะทุกคนครับมาเดี๋ยวเราปักธงแอคเลยดีกว่าฮะทุกคนครับมาหนึ่งเอ้ยอันนี้มันบังหน้ากอทุยไม่ใช่บังหน้ากล้องนะไม่ใช่บังหน้ากอนะบังหน้ากล้องนะนี่แหมไม่ไหวนะเนี่ยเรากำลังจับภาพเนี่ยคนหล่อคนเท่อยู่นะไม่รู้เรื่องเอาซะเลยเนี่ยครับนี่เตะหน้าหนึ่งทีครับมาทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคเลยดีกว่าทุกคนครับมาตรงนี้แหละมาเอ้ยเดี๋ยวรอดู reaction ด้านหลังนะว่าเขาจะตามมาหรือเปล่ามาขำอะไรผมเนี่ยฮะมาขำอะไรนี่แร้งแกนมาใส่มาหนึ่งทีครับ นี่แร้งแกนว่ะแหมมาแอคว่ะมาแอคใส่ว่ะทุกคนมาปักธงอัดหน้ามากเลยครับมาหนึ่งสองสาม
Make it, make it, make it. Turn up the bass. Make it bounce, make it bounce, make it.
ของแท้แน่นอนบอกเลยของแท้ฮะนี่ท็อปของจริงนะคนจริงเนี่ยคนจริงทุยคนจริงเขาต้องปักธงใส่ฮะกูว่าแล้ว <laughs> ทำไมต้องขึ้นมึงกูวะไม่น่ารักเลยนะโอ้สาวไม่น่ารักเลยอะทำไมต้องขึ้นมึงกูด้วยนี่ AK หนึ่งทีครับนี่แต่งตัวตึงงี้ต้องมีปักธงอยู่แล้วครับสุดเนี่ยสุดอะไรมึงมาเยาะเย้ยกูอยู่เมื่อกี้ฮะมาเต้นเปาะปงเปาะแปะนะฮะคิดไว้ไม่มีผิดฮ่าฮ่านี่ของจริงอ่ะเนี่ยบอกก่อนของจริงของจริงผมอ่ะนี่ของจริงผมอ่ะ <laughs> มาถามก่อนสนใจเป็นเมียเปล่าเออสนใจมาเป็นเมียไหมเดี๋ยวถามก่อน สนใจมาเป็นเมียไหมเออ <laughs> สนใจมาเป็นเมียไหมถามผู้สาวคนนี้ดีกว่าให้หัวใจทีหนึ่งอาเจอแม่ <laughs> แม่เดี๋ยวแบบเดี๋ยวแบบเดี๋ยวแบบดูแลเองอะไรเงี้ยเออ เดี๋ยวเฮีย ดูแลเองเออแม่ใช้คำว่าเฮียวะ <laughs> ให้หัวใจอีกหนึ่งที <laughs> คอยกูจะโดนเขาด่าไหมเนี่ยทุกคนอยากเป็นชู้ได้หมดได้หมดบอกก่อนได้หมด <laughs> ไปทุกคนเปลี่ยนห้องกันดีกว่าห้องนี้แบบเดี๋ยวโดนแบบเดี๋ยวโดนดราม่าแล้วแย่งเมียชาวบ้านอะไรเงี้ยไปทุกคนครับเปลี่ยนห้องกันดีกว่าไปปิ้วเปลี่ยนห้องกันเนี่ยถ่ายแรงแกนอีกหนึ่งทีครับอ่ะจื้อไปทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้สาวดีกว่านะแต่ว่าห้องนี้ครับไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่ครับคนก็แอบน้อยๆอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปไหนดีครับทุกคนครับผมว่าผมมาแอคเฉยๆดีกว่านะครับห้องนี้ครับนะครับแต่ผมต้องแบบหาจุดแอคแล้วแหละนะครับแต่แถวนี้ดีกว่านะทุกคนครับนี่นะเดี๋ยวเราหันหน้ามาทางนี้ครับแล้วก็นี่นะครับกดท่า MP ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่หล่อเท่หล่อเท่ครับแหมมีผู้สาวมาย่อผมด้วยครับย่อเขาหน่อยแล้วกันนะให้หัวใจไปหนึ่งดอกครับนี่เขาไหว้ผมมาอ่านเราไหว้เขาด้วยครับหนีไหว้ไปนะครับแหมแล้วก็ครับกดท่าสกาวไปหนึ่งทีครับนี่นะหล่อเท่บอกเลยว่าหล่อเท่ครับนี่มาไหว้ผมใหญ่เลยอ่ะ <laughs> จบแล้วนะครับมาไหว้ผมใหญ่เลยอ่ะแล้วก็กดท่า AK ไปหนึ่งดอกครับนี่ AK ฮะแหมหล่อเท่บอกเลยว่าหล่อเท่ครับ ไม่รู้เขาจะพิมพ์อะไรกับผมหรือเปล่านะเขายืนนิ่งเหมือนเขาพิมพ์อะไรอยู่หรือเปล่าไม่นิ่งแล้วฮะโอเคนะกดให้หัวใจอีกหนึ่งดอกครับแล้วก็นะครับกดท่าใหม่ไปเลยครับต่อยมวยต่อยมวยไป หล่อเท่หล่อเท่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตมาแบบยืนแอคตรงนี้ดีกว่านะตรงนี้ 3-4 คนนี้น่าจะเห็นแบบแอคหล่อเท่หล่อเท่นะ <laughs> โอ้โหเนี่ยออกมามุงแล้วเนี่ยเนี่ยผู้สาวแบบออกมามุงกันแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็กดถ่ายแรงแกมาหนึ่งทีครับ นี่ของจริงฮะ <laughs> หล่อเท่บอกเลยมาทุกคนครับเดี๋ยวเราปักธงแอคเลยดีกว่าฮะตรงนี้แหละมาทุกคนนี่ทุกคนครับนี่เขามุงผมใหญ่เลยอะให้หัวใจหนึ่งดอกครับไก่วะสั้นมึงเป็นไรเนี่ยฮะเดี๋ยวเตะหน้าไปหนึ่งดอกครับนี่เตะหน้าไปบอกร้องไก่นะฮะโอ้โห นี่นะครับแล้วก็แรงแก๊สอีกหนึ่งทีครับ <laughs> ไก่วะสั้นมาทุกคนเดี๋ยวเราปักธงกันเลยดีกว่าครับทุกคนครับเธอว่าไง ว่าไงครับว่าไงอ่ะให้หัวใจหนึ่งทีครับเดี๋ยวปักธงใส่หน้านี่ก่อนมาทุกคนครับมาเดี๋ยวขอแบบขอยืนด้านหน้ามาดินี่ด้านหน้ามาเนี่ยทุกคนครับมาตรงนี้แหละปักธงใส่หน้าแม่งเลยฮะ ตามมาเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงให้ปักธงใส่หน้านี่ก่อนฮะผมไม่ได้เอาท่าปาดคอมาเนี่ยป่ะสายแรงอีกหนึ่งดอกครับมาหนึ่งหนึ่งปลามือสร้าง <laughs> พวกบัตรฟรีเหรอโอ้โห เก่งแต่ปากให้คนอื่นสร้างเอ้า <laughs> ให้คนอื่นสร้างเก่ง เก่งแต่ปากนะฮะนี่เก่งแต่ปากอ่ะผมพิมพ์ผิดอีกแล้วเก่งแต่ปากอ่ะเอาพิมพ์ภาษาอะไรวะเนี่ยโอ้โหหลอนนั่นพิมพ์ไม่ได้นะฮะโอ้โหพิมพ์ไม่ได้อีกแล้วโอ้ยพิมพ์นานแท้นะฮะนี่เก่งแต่อะไรวะเนี่ยโอ้โหช่างมันนะฮะผมไม่พิมพ์แล้วทุกคนครับมาปักธงอัดหน้าแม่งเลยฮะนะ1 2 3
On the beat, so twerk it, bitch.
นี่นะฮะแล้วก็ปักธงอีกทีนึงปักรัวๆฮะ นี่ของจริงปักรัวๆไปนี่หล่อเท่บอกเลยท็อปมันหล่อเท่แล้วก็ถ่ายแรงแก้มาหนึ่งทีนี่ของจริงนะฮะแล้วก็พนมมือไปหนึ่งดอกฮะ คนมันหล่อเท่ครับก็หล่อเท่ครับทุกคนครับเนี่ยถูกไหมคนมันจะหล่อเท่ยังไงมันก็ต้องหล่อเท่อยู่วันยังค่ำนะฮะแล้วก็นี่นะครับแดนอีกทีนึงครับ KFC ว่าสั้นนะฮะต่อยต่อยเต้นไก่ใส่มันเต้นไก่ใส่มันแล้วก็ถ่ายแรงแก้อีกทีนึงนี่นะครับ ปากดีบอกก่อนปากดีจัง <laughs> ปากดีจังฮะปากดีจังแล้วก็กดเตะหน้าไปหนึ่งทีครับแล้วก็กด macro แม่งเลยฮะนี่ macro macro นี่ macro macro ไปละไอไก่นะฮะไปละไอไก่นี่ไปละไอไก่นี่ไปละไอไก่ <laughs> ไปละไอไก่จุ๊บจุ๊บไปทุกคนครับเปลี่ยนห้องกันดีกว่าไปปิ้วไปปักธงอันหน้าอีกทีนึงไปทุกคนครับเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้สาวดีกว่านะห้องนี้ครับสาวเยอะอยู่เนาะเดี๋ยวเราไปหาใครดีครับ ตรงนี้ก็มีผู้สาวสายเติมอยู่คนนึงครับนี่ไงให้หัวใจไปหนึ่งดอกครับแล้วก็ด้านหลังครับมีผู้บ่าวอยู่นะให้หัวใจเข้าหนึ่งทีครับโอ้ยโคตรตึงบอกเลยโคตรตึงนะชื่ออะไรเนี่ย เขาชื่ออะไรเนี่ยบาสอะไรเนี่ยบาสอะไรเนี่ยบาสแซดเหรอเนี่ยดูอ่านใหม่นะครับบาส บาสบาสอ๋อนึกว่าบาสแซดนะครับแหมชื่อบาสบาสนะครับแล้วก็ตรงนี้เขาแอคกันอยู่เนี่ยโอ้โหโคตรตึงแหมโคตรตึงนี่เราแอคกับเขาหน่อยแล้วกันนะครับนี่พนมมือไปหนึ่งทีครับนี่หล่อเท่หล่อเท่ครับพนมมือพนมมือนี่หล่อหล่อเท่ๆนะฮะนี่เอาดิเอาดิเนี่ย <laughs> พนมมือว่ะโอ้โหไอเราก็นึกว่าจะอะไรนะไอเราก็นึกว่าแบบจะกดท่าแบบเราเนาะนี่นะหล่อเท่เรามันคนหล่อคนเท่นะทุกคนครับนี่เอาว่ะแหมพร้อมกันด้วยว่ะ <laughs> แล้วก็ขอสกาอีกหนึ่งทีครับนี่สกาแหมหล่อๆเท่ๆไปอีกหนึ่งดอกครับนี่หล่อๆหล่อๆฮะหล่อๆเขาแอคกันมา ทุกคนเดี๋ยวเรากดท่าไหนดีฮะเตะหน้ารัวๆฮะเตะหน้ารัวๆก็ออกแล้วอ่ะนี่เอาดิเอาดิเอาดิเราก็ไวนะเราบอกเลยเราก็รัวนะ ของจริงนี่เอาดิเอาดิเอาดิ <laughs> แข่งกันว่ะแล้วก็ขอต่อยมวยไปหนึ่งทีครับนี่ต่อยมวยฮะต่อยมวยแล้วก็ตรงนี้เขามาลุมเลยผมเนี่ยโอ้โหพุ่มไม้เนี่ยมาลุมอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้จบแล้วโอ้ลุมผมว่ะมันมาลุมผมวะทุกคนเย็ดเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะนี่เอาว่ะทุกคนเดี๋ยวเราปักธงอัดหน้าแม่งเลยให้มันมาแอคทาบูย่าใส่ผมเนี่ยไม่ไหวนะไม่ไหวนะแอคทาบูย่าใส่ผมเนี่ยถ่ายแรงแกมาหนึ่งทีนี่แร้งแกมาหนึ่งดอกครับทุกคนครับมาเดี๋ยวเราปักธงแอคกันดีกว่าฮะผมอยากปักธงแอคตรงเนี้ยนี่ด้านหลังพวกเนี้ยอยากปักแอคด้านหลังพวกนี้แหละทุกคนครับแหมตรงนี้เลยนะฮะเอ้ยเดี๋ยวเราขยับตรงนี้อีกนิดนึงฮะนะแบบให้พวกมันเห็นชัดๆหน่อยฮะแหมต้องเห็นชัดๆอยู่แล้วนะครับระดับนี้ครับมานี่ดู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 อะไรมายงมาย่ออะไรไม่รู้นะครับออกก่อนดิออกก่อนดิเดี๋ยวพี่จะปักธงแอคพวกนี้ครับแต่มันไปไหนหมดแล้วไม่รู้นะทุกคนครับเดี๋ยวเราปักธงแอคเลยดีกว่าครับมา1 2 3นี่ปักธงไปอ่ะชึบโอ้โหหล่อเท่นี่หล่อเท่แล้วก็ครับกดท่าเตะไปหนึ่งที หล่อหล่อจัดบอกเลยแล้วก็ถ่ายแร้งแกไปอีกหนึ่งทีครับ นี่นะครับแล้วก็พนมมือโคตรตึงบอกเลยท็อปโคตรตึงไอ้พวกนี้มันแบบชื่ออะไรวะเนี่ยชื่อ VH อะไรเนี่ยมันมาทั้ง clan เลยเหรอ clan มันใช่ปะเนี่ยใช่ไหมไม่รู้นะฮะไม่น่าใช่ครับให้หัวใจหนึ่งทีครับนี่นะแหมก่อนเราจะปิดคลิปนะขอไปหาสาวก่อนแล้วกันนะทุกคนครับนี่ให้หัวใจสาวก่อนนี่นะน่ารักนะครับขอเตะหน้าหนึ่งอาชึบนี่เตะหน้าไปหนึ่งทีแล้วก็ ให้หัวใจหนึ่งอีกหนึ่งทีครับทุกคนแปลประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผม 44 44โอ้โหทุกคนประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ EP นี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอใหม่ EP หน้าเนาะ EP หน้านะครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับผมแล้วก็สำหรับ EP นี้ครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วก็ถ้าไม่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับขอบคุณครับผมไปทุกคนบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆไปแล้วปิ้วนี่ปักธงอีกหนึ่งดอกปุ้มโอ้โหน่ารักจัด